สวัสดีค่ะพวกเราชวจัดให้
สวัสดีค่ะพวกเราชวจัดให้
ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาไปเยี่ยมชมแหล่งทำมาหากินของชาวชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของผู้คนในแถบนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
สถานที่แห่งนี้ก็คือ
คือ
คือ
แม่น้ำโขงค่ะ
แม่น้ำโขง ค่ะ นอกจากจะทำให้ชาวบ้าน มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ยังเกิดการสร้างรายได้จากการทำประมงอีกด้วยค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นการหาปลาในลำน้ำหรือการเลี้ยงปลาในกระชังนะคะ
ค่ะ แต่ว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะมีการขึ้นลงตามปกติของแหล่งน้ำนั่นเองค่ะ
เอะอยากทราบแล้วสิคะ ว่าเขาจะทำประมงกันได้ในช่วงไหนบ้าง วันดังนั้นวันนี้เราจะไปสอบถามท่านผู้รู้ถึงรายละเอียด เกี่ยวกับการทำประมงในแม่น้ำโขงกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
วันนี้ชวจัดให้ของเราจะมาสัมภาษณ์ท่านผู้รู้เกี่ยวกับการทำประมงในแม่น้ำโขงถึงกลางลำน้ำโขงกันเลยทีเดียวค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอสัมภาษณ์คุณพ่อเกี่ยวกับการทำประมงในแม่น้ำโขงกันนะคะ คุณพ่อพอจะทราบรายละเอียดไหมคะ
เออพอพอทราบอยู่ ครับ เกี่ยวกับเรื่องของการประมง ของน้ำโขงเรานี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ เสร็จหน้าหน้าไร่หน้านาเขาเขาจะลงมาที่โขง เป็นภารกิจของชาวบ้านของเรานะแต่ออกมา
ค่ะ เขาจะเริ่มทำกันในช่วงเดือนไหนคะ
ช่วงเสร็จหน้านาแล้วก็ลงมา
อ๋อค่ะ ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาอย่างนี้เหรอคะ
ครับครับ
แล้ว เขาเริ่มทำประมงในแม่น้ำโขงกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
แต่รุ่นปู่ย่าตาทวดมาแล้ว
อ๋อ
ก็สืบสืบกันมาเรื่อยๆนะ
อ๋อค่ะ แล้ว เรื่อง ปลาล่ะคะ มันได้เยอะไหมคะรายได้จากการทำประมงพอจะมีบ้างไหมคะ
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้นะ
อ๋อค่ะ
เป็นน้ำช่วงวัน บางช่วงกับปลามันขึ้นมาแต่ทางใต้มันก็จะได้นะ
ค่ะ
แล้วช่วงจังหวะของอันปลามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ
ค่ะ แล้วช่วงเวลาอื่นที่ น้ำ น้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
น้ำเพิ่มสูงขึ้นเราก็จะเข้าไปประมงที่ลำห้วย
อ๋อค่ะ
คือลำห้วยแก้แมง ใต้เทศบาลของเราเข้าไปหา
ค่ะ
ตอนชนน้ำขึ้น น้ำลดก็ลงมาที่โขง
ก็คือช่วงนี้ก็จะหาปลาได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
เรื่อยๆจนถึงเดือนเมษาเมษาพฤษภาก็ ก็จะเลิกไปทำนาทำไร่ต่อไป
อ๋อค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะที่ ให้ รายละเอียดเกี่ยวกับการทำประมงในแม่น้ำโขงของเราขอบคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณมาก
เห็นไหมคะว่า แม่น้ำโขงเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาอย่างยาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ นอกจากจะเป็นพืชผัก และการเลี้ยและการหาปลาตามธรรมชาตินะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเลี้ยงปลาในกระชัง ซึ่งเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ ก็จะทำให้ก็จะทำให้เรารู้นะคะ ว่าชาวบ้านสามารถพึ่งพาตัวเองได้ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ค่ะ และนอกจากจะมีการทำประมงแล้วนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ยังมีการทำนาเป็นอาชีพหลักนะคะ และหลังจากเสร็จสิ้นฤดูการทำนา เขาจะนำท้องทุ่งนามาใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
เห็นไหมคะว่าเมืองไทยของเราน่าอยู่ขนาดไหน ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยค่ะ
อ๋อ แต่อย่าลืมนะคะว่า ธรรมชาติให้เรา เราก็ต้องให้ธรรมชาติช่วยกันรักษาโลกของเราให้อยู่กับเราเป็นนานๆนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ติดตามกันใหม่สกู๊ปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ